ทางทีมข่าวได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนหมู่บ้านโชควันเพ็ญว่าพื้นที่บริเวณหน้าร้านค้าได้รับผลกระทบจากน้ำที่ซึมมาจากบ้านข้างๆบ้านพักเทวีโฮม ซึ่งบริเวณดังกล่าวอยู่ติดกันส่วนน้ำที่ไหลมาผ่านกองอยู่หน้าบริเวณถนนเทศบาลห้วยใหญ่ทำให้ส่งกลิ่นเหม็นทั่วบริเวณ
แต่ไอ้ที่เราเดือดร้อนมากคือลูกบ้านเราที่มีห้องติดกับบ่อน้ำเสียเขาอะมันเหม็น เออมันเหม็น เพราะนั่นก็ควรจะแก้ไขหน่อยเพราะว่าท่อระบายน้ำเสียมันก็มีอยู่แล้วอะนะอืม
ซึ่งขั้นตอนแรกในการแก้ไขผู้ร้องเรียนควรเดินทางไปที่เทศบาลที่มีส่วนรับผิดชอบในพื้นที่ที่ของตนเพื่อลงบันทึกร้องเรียนผ่านทางเทศบาลเพื่อเป็นข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ได้ทำการเก็บข้อมูลและหาทางช่วยเหลือถ้าผู้เดือดร้อนเดินทางมาที่เทศบาลนะครับก็ในขั้นตอนนี้ก็จะไม่ต้องมีการเสียค่าธรรมเนียมใดๆนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ต้อนรับแล้วก็มายื่นข้อมูลให้กับทางเจ้าหน้าที่ครับเพื่อจะได้เดินทางเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ว่าคู่กรณีของเราผิดจริงหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมครับลงพื้นที่เพื่อจะไปดูในพื้นที่ที่เกิดเหตุครับว่าในบริเวณตรงนั้นทั้งสองฝ่ายมีความผิดจริงหรือเปล่าครับ โทษครับเอ่อซึ่งในขั้นตอนนี้จะมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ก็เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่นะคะจะออกไปตรวจสอบก่อนนะคะก็ถ้าเป็นเป็นอย่างที่ผู้แจ้งเนี่ยมันเป็นความจริงทางผู้ที่ถูกร้องเนี่ยจะต้องมีการดำเนินการแก้ไขอะค่ะ
ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงได้รับเรื่องร้องเรียนจึงได้ร่วมประชุมหารือเพื่อหาทางออกให้กับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเพราะบริเวณดังกล่าวได้มีการขุดนำท่อน้ำทิ้งไว้เมื่อสองเดือนก่อนหน้านี้ปัญหาในลักษณะนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้น ทั้งนี้ทางทีมข่าวจึงได้ชวนลงพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาเพื่อเป็นเคสตัวอย่างให้กับประชาชนซึ่งทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงเห็นสมควรเป็นอย่างยิ่งพื้นที่บริเวณดังกล่าวเพิ่งมีการปรับเปลี่ยนทำท่อระบายน้ำใหม่ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นจึงได้มีความเห็นให้ลงพื้นที่ร่วมกันทั้งหมด อาทิเช่นปลัดเทศบาลกองช่างและสาธารณสุขในขณะนี้ครับท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้ครับบริเวณตรงนี้เริ่มมีน้ำไหลออกมารั่วซึมมาแล้วนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับว่าเราจะมีวิธีการในการปฏิบัติหน้าที่ในตรงจุดนี้ยังไงบ้างครับ สาธารณสุขจะมีหน้าที่ส่วนเกี่ยวข้องไงบ้างครับ
ค่ะคือเราเราจะแจ้งเจ้าเจ้าของบ้านต้นเหตุต้นที่มีสาเหตุจากที่ปล่อยน้ำมาเนี่ยให้เขาทราบให้เขาปรับปรุงแก้ไขโดยกำหนดระยะเวลา แล้วเมื่อเรามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะคือเราเราจะให้เวลาเขาปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่เขาเขาทำผิดพลาดมาในส่วนนี้นะคะ
ครับกี่วันได้ครับ
เอ่อสิบห้าวันประมาณสิบห้าวันนะคะ
และหลังจากนั้นยังไม่มีการพัฒนาในจุดนี้
เราก็จะดำเนินตามขั้นตอน คือคือตาม ตามกฎหมายอะค่ะค่อยๆคือให้เขาอะดำเนินดับก่อนอื่นต้องให้เขาปรับปรุงแก้ไขก่อน
ครับ
นะคะ
ถ้าอย่างนี้ได้ถือว่าผิดจริงไหมครับ
โอเคค่ะถูกต้องเพราะว่ามันลงมาที่ในที่สาธารณะ ในส่วนหนึ่ง
เมื่อก่อนเนี้ยของเราไม่เคยมีระบบน้ำมีปัญหาเพราะเราวางของเราไว้ระบบของเราไว้ดีแล้ว เราต้องทำอะไรบ้างใช่ไหมอนาคตเราจะทำอะไรบ้าง เพราะว่าด้านหน้าบ้านเราเนี่ยจะมีท่อระบายน้ำอีกท่อหนึ่งบ่อนี้มันจะจะแยกสองทาง แล้วทีนี้เวลามาทำทางมุมนั้น เขาขุดท่อระบายน้ำด้านตรงตรงมุมหมู่บ้านเทวีรีสอร์ทเนี่ยออกไปใช่ไหมเราทำทางถมไปคือถมทางปิดท่อไปเลยไม่มีท่อไปไปอย่างนี้
ครับ แล้วตอนที่เขากำลังจะถมนี่เรามีพูดกับเขาไหมฮะว่าเออแล้วจะทำนี้ทำไม
น้ำมันก็ ป้าเขาไปพูดเขาก็บอกเอาเขาก็จะทำของเขาอะทางอะ
อืม
เราจะไปขัดขวางอะไรเขาได้แค่บ้านเราหลังเดียวใช่ไหมเพราะท่อมันต่อจากบ้านพี่เนี่ยหลังเดียวจริงๆเราวางไว้หน้าบ้านให้น้ำไหลไปทางนู้นด้วยแล้วก็ด้านหลังด้วย
ครับ
เอาปิดไปท่อทางนี้เอาพอมาถึงทางนี้ท่อระบายน้ำฝั่งบ้านเราไม่มีอีก ใช่ไหม
มันก็เลยล้น
และ มันก็เลยล้นและไอ้ทางที่ที่เราให้ทำทางอ่ะแทนที่เขาจะเชื่อมของเราลงไปที่ท่อก็ปิดไปหมดเลยแล้วมันจะไม่ล้นได้ไง
ครับ
อ่าและนี่เราก็แก้ไขนะเดือนที่แล้วก็เอารถมาดูดค่าดูดเนี่ยเที่ยวละสองพันอืม แล้วจะให้ดูดทุกเดือนมันจะได้ไง
เอ่อไม่ทราบว่าบ่อน้ำที่กักอยู่ตรงนี้พอไหมครับ
ไม่พอไม่พอรับไม่พอนะครับ ปริมาณน้ำนี่ไม่พอแน่นอน ต้องให้มี บ่อ รับน้ำมากกว่านี้ครับ
ครับ และ
ถึงจะรับน้ำพอ
ควรจะใช้พื้นอ่าสักกี่เมตรดีครับถึงจะพอ
แต่ถ้าคุยกับเจ้าของบ้านนะเพราะตอนนี้น้ำไม่ซึมเลย มีทางเดียวถ้าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ขุดบ่อดินไว้ก่อนเพื่อรับน้ำตัวนี้ อนาคตเนี่ยต้องหาทางเชื่อมทางระบายน้ำไม่ได้ เพื่อลงสู่ที่ท่อระบายน้ำเทศบาล
ครับ
เพราะตอนนี้มันไม่ซึมแล้วมันมันมาขังไม่ซึมใต้ดิน
ครับ
นะ
ทีนี้ทางผู้ประกอบการตรงนี้เขาอ้างว่า มันจะมีปัญหาเรื่องการขุดท่ออ่าขุดถนนตรงนั้นแล้วทำให้ท่อทางตันตรงท่า
เดี๋ยวเราจะมาสำรวจอีกทีหนึ่งเทศบาลมาสำรวจแล้วจะแก้ปัญหาจุดนั้นให้ในอนาคตนะครับ
ครับ ครับ เป็นไปได้ไหมครับว่ามีการขุดและตันจริง
ไม่ทราบเหมือนกันไม่รู้ข้อมูลอันนี้ไม่ไม่ทราบข้อมูลนะครับ
ๆอืม ครับผม และจุดตรงนี้ครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีปัญหาครับเรื่องเกี่ยวกับวางถนนตรงทางเดินตรงนี้ครับทำให้มีการคิดว่าคาดว่ามีการตัดท่อน้ำทิ้งตรงบริเวณตรงนี้ไปครับทำให้บริเวณข้างหลังตรงนั้นทำให้เกิดน้ำเอ่อล้นดูนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะฮะว่าวิธีการแก้ไขตรงจุดนี้มียังไงบ้างครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปดูงบประมาณนิดหนึ่งน้อง เพราะว่างบประมาณตอนนี้มันเป็นงบประมาณปลายปลายปีงบประมาณ
ปลายปีก็ประมาณ ครับ
แต่ว่าถ้ามันไม่มากมายเกินไปเนี่ยก็น่าจะแก้ปัญหาได้เร็วที่สุด เพราะนี่ต้องการเร็วอยู่แล้ว นะครับ แล้วมันเป็นฤดูฝนด้วย ถ้าทำก็ต้องให้มันเร็ว นะครับ ปกติจะบุคลิกพวกเราทำงานจะให้เร็ว แต่ว่าเนี่ยต้องยอมรับเพราะว่าเพราะว่าปีเมื่อเมื่อต้นต้นปีเนี่ยเราก็ทำถนน ปรับปรุงเส้นนี้เนี่ยมีท่อ ตลอดไปจนถึงซอยชัยพฤกษ์นะครับเนี่ย
ครับ
ทำไปตลอดแล้วฝั่งหนึ่งแต่อีกฝั่งนี้มันไม่ตลอด อาจจะเป็นเรื่องงบประมาณที่มันไม่พอ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องแก้ไข พัฒนากันต่อไปแก้ต้องแก้ให้ครับแก้ให้
ต้องแก้ปัญหาแหละ <laughs> ต้องแก้ปัญหาแน่นอน ต้องแก้ปัญหาแน่นอน
ไม่ให้ทะเลาะกันอย่างนี้แล้ว
อ่า
ภาพออกมาไม่สวยด้วยนี่ผมก็เพิ่งเห็นเนี่ย
เออเราเนี่ยเพิ่งรู้วันนี้เหมือนกันทางกองช่างก็เพิ่งรู้วันนี้
ผมจะขี่จักรยานมาบ่อย
บทสรุปครับตรงจุดนี้ครับทางเทศบาลก็รับปากกับทางทั้งสองฝ่ายครับว่าจะมีการตัดท่อน้ำครับเพื่อต้องการให้พื้นที่บริเวณตรงนี้แห้งครับในช่วงฤดูฝนด้วย ส่วนน้ำที่ออกจากหลังครัวเรือนตรงนี้ก็จะมีในเบื้องต้นก็จะมีการขุดบ่อครับสามคูณสามเมตรเป็นบ่อดินครับเพื่อจะให้พื้นที่บริเวณตรงนั้นรับน้ำได้ก่อนในชั่วคราวก่อนที่จะมีการสร้างพื้นที่งบประมาณตอนช่วงนี้ครับซึ่งงานอาจจะล่าช้าหน่อยครับเพราะตอนนี้มันอยู่ในการปลายปีของเงินที่จะเข้ามาช่วยเหลือพัฒนาแล้วนะครับ ยังไงผมก็ต้องขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับให้เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ครับทำให้เขาใช้ชีวิตได้อย่างปกติที่สุดครับอิทธิพลเอี่ยมเชยรายงาน